สวัสดีค่ะ นัทอยู่ดีดี ดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย นัทได้มีโอกาสไปเจอคุณแม่ของพี่สะใภ้นะคะ คุณแม่ก็อยู่ระหว่างการรักษาโรคมะเร็งค่ะ คุณแม่ก็ทำมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะผ่าตัดใช้รังสีรักษาด้วยยาหรือว่าผ่าตัดซ้ำอีกครั้งนะคะ แต่ว่าคุณแม่ไม่เหมือนผู้ป่วยมะเร็งคนอื่นๆที่นัทเคยเจอเลย ไม่ได้มีสีหน้าหมองเศร้านะคะ คุณแม่แลดูสดใส แล้วก็ดูเย็น แล้วก็ดูเบิกบานมากๆนะคะ มันก็เลยถามคุณแม่ว่า คุณแม่มีเคล็ดลับยังไงในการดูแลจิตใจตัวเองค่ะ คุณแม่ก็ตอบมาคำเดียวนะจำได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณแม่ตอบว่า ตอนแรกๆก็ยากนะ แต่ว่าพอยอมรับมันได้ อะไรๆก็ง่ายขึ้น พอยอมรับมันได้ อะไรๆก็ง่ายขึ้น แล้วก็มองเห็นว่า อืม ทีมคุณหมอพยาบาลเนี่ยเขาก็ทำเต็มที่เพื่อที่จะรักษาเราสุดความสามารถ ตัวคนที่บ้านเองเนี่ยก็ทำเต็มที่เพื่อที่จะดูแลเราได้แล้ว แล้วตัวเราเองก็มองดูว่าแบบมีอะไรอยู่ในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ อ๋อ เราควบคุมอาหารได้ เราควบคุมอารมณ์ได้ พักผ่อนให้มันดีขึ้น แล้วก็พอรักษาที่โรงพยาบาลเสร็จ เราจะต้องกลับบ้านไปฟื้นฟูร่างกาย คุณหมอสั่งมาแบบไหน ก็ฟื้นฟูร่างกายตามที่คุณหมอบอก เราก็ทำหมดแล้ว ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำได้แล้ว ดังนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ต้องกังวล ก็หลายๆครั้งนะคะ เวลาที่เราทำงานเนี่ย มันก็มีเรื่องที่ไม่คาดฝัน มีข่าวร้าย หรือมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างเกิดขึ้น แล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจ ไม่เป็นไปอย่างที่เราวางแผน หรือบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเจอคนทำตัวไม่น่ารักใส่ มาทำให้เราเครียด มาทำให้เราบั่นทอนกำลังใจนะคะ แต่ว่าเราอ่ะมีงานที่เราจะต้องทำ มีสิ่งที่เราอยากทำให้มันเกิดขึ้น แล้วเราอ่ะจะต้องมีจิตใจแบบไหนกันล่ะ เพื่อที่จะเดินหน้าทำสิ่งที่เราอยากทำให้มันเกิดขึ้นจนสำเร็จ วันนี้นัทก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องพลังของการยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะการที่เรายอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เท่ากับการยอมแพ้หรือการถอดใจ การยอมยอมเข้าไปหรือว่าการปลงชีวิตแบบนั้นนะคะ แต่ว่าการยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นก้าวแรกแล้วก็เป็นก้าวสำคัญมากๆในการที่เราจะเลือกตอบสนองอย่างสร้างสรรค์ต่อสิ่งที่มันเข้ามาหาเราสิ่งที่มันเข้ามาท้าทายความสามารถของเราอยู่เนี่ยว่าเราจะจัดการมันยังไง การยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเป็นสภาวะหนึ่งของอารมณ์ค่ะเวลาที่เรายอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันจะทำให้เรามีความนิ่งและเราจะมองเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่มันเป็นโดยที่เราไม่แบบใส่อารมณ์หรือว่าใส่จิตปรุงแต่งอะไรเพิ่มเข้าไปแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเวลามีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกฝืนต่อต้านขัดขืนเนี่ยมันเป็นการที่เรายิ่งใช้พลังของเราใส่ออกไปเพื่อต้าน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้ว แล้วเรายังจะไปออกแรงต้านอีก ซึ่งทำให้เรื่องยากเข้าไปคูณสองนะคะ แต่ว่าคุณก็อาจจะมีคำถามนี้อยู่ในใจนะคะว่าแบบ อ้าว ก็ตอนเนี้ยฉันมืดแปดด้านอยู่อ่ะ ก็สิ่งที่ฉันเจอมานี่มันยากมากๆเลย แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แล้วฉันก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่แบบ จะมายอมรับได้หรอกนะ เพราะว่ามันเครียดจริงๆ มันยากมากๆเลย จะให้ทำยังไง อืม ก็อย่างที่เมื่อกี้นัดบอกไปนะคะว่าการยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นสภาวะหนึ่งของจิตใจ ดังนั้นเราสามารถหยิบสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตมาใช้ประโยชน์ในฐานะเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งเพื่อช่วยให้คุณยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ได้ง่ายขึ้น เพียงแต่ว่ามันมีขั้นตอนอยู่ค่ะ แล้วก็เนื้อหารายการของเราในวันนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากเนื้อหารายการในตอนอื่นๆนิดนึง เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยการฟัง แต่คุณจะต้องทำความเข้าใจสิ่งสิ่งนี้ในระดับประสบการณ์เท่านั้น ดังนั้นวันนี้นะอาจจะต้องขออนุญาตให้คุณเตรียมกระดาษปากกาเอาไว้ แล้วก็มาทำการทดลองเล็กๆน้อยๆนี้ไปพร้อมๆกัน เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าสภาวะของการยอมรับมันเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าเตรียมกระดาษปากกาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปดู ห้า ขั้นตอนในการสร้างเครื่องมือเพื่อให้เราเข้าสู่สภาวะของการยอมรับได้ง่ายขึ้นกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เก็บตัวอย่างกิจกรรมค่ะ เราแต่ละคนเนี่ยต่างก็มีกิจกรรมที่เราแน่ใจว่าเราทำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ กิจกรรมแบบที่ไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ต้องใช้ความสามารถมาก ไม่ต้องใช้ความพยายามมาก แล้วเราก็สามารถทำมันออกมาได้ดีทุกๆครั้งนะคะ แต่ละคนจะมีกิจกรรมที่ว่าเนี่ยไม่เหมือนกัน เช่นมันอาจจะเป็นการต้มไข่ให้ได้ออกมาเป็นยางมะตูมสวยๆ อร่อยๆ ในทุกๆครั้งที่ต้มไข่ หรือมันอาจจะเป็นการต้มมาม่าให้ได้เส้นที่แบบเหนียวนุ่มไม่อืด มีการกะปริมาณน้ำที่ใส่ได้พอเหมาะทุกครั้ง ทำให้แบบสามารถต้มมาม่าออกมาได้อร่อย ให้คุณลองหลับตาสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลอง นึกย้อนดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะ ที่ฉันสามารถทำได้แบบที่ฉันแน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าฉันทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็เขียนคำตอบลงไปนะคะ สำหรับนัทเนี่ยกิจกรรมที่นัทแน่ใจว่าตัวเองทำได้ ก็คือการเขียนรีวิวหนังสือ ตัวนัทเองเขียนรีวิวหนังสือมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ตอนนี้ก็รีวิวไปประมาณ สี่ร้อย เล่มนะคะ แล้วก็คงจะเขียนรีวิวต่อไปเรื่อยๆ ถ้าคุณมีกิจกรรมอื่นอีกนอกเหนือจากนี้ที่คุณแน่ใจว่าตัวเองทำได้ก็เขียนตัวอย่างลงไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่สอง เก็บตัวอย่างจากอดีตค่ะ ในชีวิตของคนเราเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีค่ะ เหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันที่มันเกิดขึ้นอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา แล้วพอมันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ สุดท้ายเราก็ต้องแบบเออปล่อยให้มันเกิดขึ้น แล้วเราก็แบบเออใช้ชีวิตของเราต่อไป แล้วก็เป็นการใช้ชีวิตต่อไปแบบเออชิลๆด้วยนะคะ ลองหลับตาแล้วก็ลองนึกดูว่าสำหรับคุณเนี่ยเหตุการณ์ตอนนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็เขียนเขียนเขียนรายละเอียดลงไป สำหรับนัทเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ที่นัทไปนั่งดูหนังในโรงภาพยนตร์ ปกติเวลาเราดูหนังเนี่ยมันก็จะมีพวกตัวอย่างหนังที่ฉายก่อนหนังจริงเริ่มฉายยาวนานอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ วันนั้นก็นั่งดูไปสามสิบนาทีละ แต่ว่าตัวอย่างหนังก็แบบดูไม่มีทีท่าว่ามันจะจบสักทีเลย แล้วเจ้าไอ้ตัวอย่างหนังที่ว่าเนี่ยมันก็หน้าตาเหมือนหนังที่กำลังเข้าโรงฉายพร้อมกันอยู่ด้วยเลย ทีนี้ ไฟของเครื่องฉายก็แบบดับปุ๊บ เราก็มีเจ้าหน้าที่มาตะโกนว่าแบบขอโทษครับ เราก็เลยแบบอ๋อถึงได้รู้ว่าแบบเจ้าหน้าที่เขาหยิบหนังมาฉายผิดเรื่องนะคะ คนในโรงก็ได้แต่แบบหัวเราะแห้งๆ แล้วก็ นั่งรอเงียบๆเย็นๆอยู่ในโรงหนังสักครู่หนึ่งนะคะ หนัง ก็เปิดฉายต่อไปนะคะ ก็เป็นหนังเรื่องที่ถูกต้องก็เปิดฉาย เราก็นั่งดูหนังต่อไปจนจบค่ะ เนี่ยแหละค่ะ แต่ละคนในชีวิตอาจจะต้องมีเรื่องที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา แต่เราก็ยังสามารถใช้ชีวิตต่อไปชิลๆได้ แม้สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น สำหรับคุณเหตุการณ์เหล่านั้นคืออะไร เขียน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 ลงไปนะคะ ขั้นตอนที่สาม เข้าสู่สภาวะของการยอมรับ ถึงตอนนี้แล้วว่าคุณก็จะมีตัวอย่างที่คุณได้มาจากขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สองนะคะ สำหรับขั้นตอนที่สามนี้นัทอยากจะให้คุณรู้สึกซึมซับความรู้สึก ของสภาวะของการยอมรับให้เต็มที่ค่ะ ให้คุณลองหลับตา แล้วนึกย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่คุณหยิบมาเป็นตัวอย่างนะคะ ในตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มีเหตุการณ์โดยรอบตัวคุณเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วคุณในตอนนั้นน่ะมีความรู้สึกแบบไหน ภายในร่างกายของคุณ คุณรู้สึกยังไงบ้าง ตาของคุณมองเห็นอะไรบ้าง หูของคุณได้ยินเสียงอะไรบ้าง คุณได้กลิ่นแบบไหน สัมผัสซึมซับความรู้สึกเหล่านั้น ให้เต็มที่นะคะ แล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นน่ะคุณมีการ take action อะไรออกไปด้วยจิตใจแบบไหน ซึมซับความรู้สึกให้เต็มที่ พอทำครบแล้วสำหรับตัวอย่างที่หนึ่ง ก็ขยับไปทำแบบเดียวกันสำหรับตัวอย่างถัดไป ขั้นตอนนี้ให้คุณซึมซับความรู้สึก นั้นให้เต็มที่ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ สร้างเครื่องมือ หลังจากที่คุณซึมซับประสบการณ์จากตัวอย่างที่คุณเลือกมาครบแล้วนะคะ คุณคงจะสังเกตเห็นว่ามันมีส่วนที่เหมือนกันอยู่ ในทุกๆเหตุการณ์เหล่านั้น นั่นก็คือสภาวะข้างในตัวคุณน่ะ มันจะเบาสบาย มันจะนิ่ง มันจะสงบ บางคนยิ้มได้ บางคนก็ถึงขั้นหัวเราะได้ แล้วการ take action ของคุณหลังจากนั้นน่ะ มันจะเป็นการ take action ที่แบบไม่คิดมาก วางใจสบายใจแน่ใจแล้วก็ทำไปเลยนะคะ อันนี้แหละค่ะ คือสภาวะของการยอมรับ คุณได้สัมผัสประสบการณ์สภาวะการยอมรับด้วยตัวคุณแล้ว ทีนี้คุณคงสังเกตแล้วว่ามันจะมีอยู่ตัวอย่างหนึ่งที่คุณสัมผัสประสบการณ์เนี่ยได้แบบชัดเจนมากกว่าตัวอย่างอื่น ให้คุณเลือกตัวอย่างนั้นขึ้นมาแล้วก็วงปากกาไว้นะคะ ตัวอย่างนี้จะทำหน้าที่เป็นเครื่องมือช่วยคุณไปได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ จนกว่าคุณจะมีเหตุการณ์อื่นๆที่มันชัดเจนมากกว่าตัวอย่างนี้ มาลองดูตัวอย่างของนัทกันนะคะ เหตุการณ์ที่นัทเลือกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือช่วยให้นัทเข้าสู่สภาวะของการยอมรับได้ง่ายขึ้นเนี่ยคือเวลาไฟดับค่ะ ที่บ้านของนัทเนี่ยพอถึงฤดูฝนเนี่ยเวลาฝนตกหนักมากๆยังไงไฟก็ดับนะคะ เป็นเรื่องปกติมากเลย แล้วเวลาที่ไฟดับอะเราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ทำงานก็ไม่ได้ อ่านหนังสือก็ไม่ได้นะคะ จะเปิดทีวีหรือจะเล่นเน็ตก็ไม่ได้ อันนั้นคือยุคสมัยก่อนที่เราจะมีเน็ตมือถือกันนะคะ มันทำอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่ทำได้ก็คือเดินลงมาอยู่ตรงกลางชั้นล่างของบ้าน แล้วก็อยู่กันเงียบๆ ก็จุดไฟจุดเทียน ในความมืดนั้นน่ะ ที่มีแค่แสงเทียนนิดๆหน่อยๆ เราจะได้ยินเสียงทุกอย่างชัดขึ้นมากๆเลยนะคะ เสียงลมพายุนอกบ้าน เสียงกิ่งไม้หรือใบไม้เสียดสีกัน เสียงฝนที่มันตกกระทบหลังคา เสียงน้ำที่ไหลมาตามรางระบายน้ำ เราจะได้กลิ่นดิน กลิ่นฝน ดินที่อมความร้อนมานานเนี่ย ได้น้ำฝนเนี่ยมันก็มีกลิ่นหอมๆลอยขึ้นมา เรารู้สึกถึงอากาศที่มันเหนียวมากขึ้น ความเหนอะที่ตัว แล้วเราก็รู้สึกว่า อืม เราหายใจช้าลง เราหายใจได้ลึกขึ้น แล้วเราก็อยู่กันเงียบๆ ไม่ได้ทำอะไร นอกจากนั่งอยู่กันเงียบๆจริงๆจนกว่าไฟจะมา ไฟดับเนี่ยมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ทำให้นัทได้กลับมาอยู่กับตัวเอง ถามว่านัทจะรู้สึกหัวเสีย รู้สึกแบบเป็นเดือดเป็นร้อน รู้สึกกังวลใจไหม ทำงานไม่ได้ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีความรู้สึกนั้นเลย เพราะว่าไฟดับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของนัท สิ่งที่นัทรู้สึกคือนัทรู้สึกสงบ รู้สึกนิ่ง รู้สึกปลอดภัย รู้สึกวางใจ ไม่มีความหวั่นไหวใดๆอยู่ในความรู้สึกนั้นตอนนั้นเลย มันเป็นความรู้สึกที่นัท ชอบมาก แล้วก็นัทหยิบ เหตุการณ์ตรงนี้มาใช้เป็นเครื่องมือ เวลาที่นัทเจอเหตุการณ์ยากๆในชีวิตที่นัทแบบยังจัดการมันไม่ได้เนี่ย นัทก็จะนึกภาพเหตุการณ์ไฟดับว่าแบบตอนนั้นฉันอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบไหน แล้วก็เลือกหยิบความรู้สึกนั้นมาใช้ในเหตุการณ์ยากๆที่นัทเผชิญอยู่ค่ะ ขั้นตอนที่ห้า แทนที่สภาวะ ตอนนี้คุณน่าจะพอมองออกแล้วว่าเราจะใช้งานเครื่องมือของเรายังไง ใช้เครื่องมือที่คุณเลือกมาค่ะ ตัวอย่างที่คุณเลือกมา ให้คุณหลับตาแล้วก็ซึมซับสภาวะอารมณ์ของตัวเองณตอนนั้น แล้วคงสภาวะอารมณ์นั้นไว้ ทีนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ให้คุณนึกย้อนถึงเหตุการณ์ที่มันเข้ามาท้าทายคุณในตอนนี้ว่ามันเกิดอะไรตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบัน โดยที่ใช้สภาวะอารมณ์ของสภาวะของการยอมรับนั้นมองดูเหตุการณ์ใหม่ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ถ้าคุณทำถูก คุณจะหายใจช้าลง คุณจะมองเห็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ราวกับว่าคุณเป็นคนนอกนั่งดูฉากแต่ละฉากเคลื่อนไปเคลื่อนไปต่อหน้า คุณจะไม่มีการปรุงแต่งอารมณ์อะไรใส่เข้าไป คุณจะไม่มีการตัดสินใครว่าเป็นคนยังไง แล้วก็ไม่มีการตัดสินตัวเองด้วย แต่คุณจะมองเห็นมันเป็นเหตุการณ์ เหตุการณ์ เหตุการณ์เท่านั้น พอเราเปลี่ยนสภาวะอารมณ์ที่เราใช้ในการมอง คุณคงจะเห็นแล้วว่ามันทำให้สิ่งที่เรามองเห็นเปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะแข็งขืนฝ่าฝืนต่อต้านปฏิเสธอะ มันทำให้เรามองพลาดไป มองเห็นรายละเอียดได้ไม่ครบ แต่พอเราเปลี่ยนสภาวะมาอยู่ในสภาวะของการยอมรับ แล้วมองกลับไปดูเหตุการณ์แต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นอีกครั้ง เราจะมองทุกอย่างได้อย่างชัดเจน ครบถ้วน แล้วเราจะมองเห็นว่าตรงไหนที่เราพลาดไป ตรงไหนที่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรสักหน่อยที่เกิดขึ้น แต่ว่ามันเป็นการปรุงแต่งของเราเองที่ใส่เพิ่มลงไป คุณจะมองเห็นสิ่งเหล่านั้น ทีนี้พอเรามองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนอย่างที่มันควรจะเป็นแล้ว คำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร แล้วกิจกรรมอะไรหนึ่งอย่างที่คุณสามารถทำได้เลยตอนนี้ เพื่อที่จะทำให้คุณเข้าใกล้สิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น มันอาจจะเป็นการโทรศัพท์หาใครคนนั้น หรือมันอาจจะเป็นการจัดประชุมนัดหมายฝ่ายนั้นและฝ่ายนี้ มันอาจจะเป็นการอ่านหนังสือเล่มนั้นที่คุณดองมานานแสนนาน มันถึงเวลาที่จะต้องอ่านให้จบสักที มันอาจจะเป็นการลงสมัครเรียนคอร์สอะไรสักอย่างที่คุณลังเลมานาน แต่คุณก็ไม่ลงเรียนสักที มันอาจจะเป็นการตัดสินใจเลิกนิสัยอย่างหนึ่งไปตลอดกาล หรือมันอาจจะเป็นการตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะสร้างนิสัยดีๆ นิสัยนี้ขึ้นมาในตัวเองให้ได้ คำถามสำคัญก็คือกิจกรรมหนึ่งอย่างที่คุณสามารถลงมือทำได้เลยในตอนนี้คืออะไร ชัดเจนกับตัวเอง แล้วลงมือทำสิ่งนั้นค่ะ พอเรายอมรับในสิ่งยากๆที่มันเกิดขึ้นได้แล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราไม่ไปฝ่าฝืนแข็งขืนหรือต่อต้านมันนะคะ แต่ว่าเราสามารถเลือกที่จะตอบสนองกลับไปได้อย่างสร้างสรรค์ หัวของเราก็จะไม่หมุนไปด้วยความวิตกกังวล ความกลัวหรือว่าความโกรธ แต่ว่าเราเลือกที่จะตอบสนองกลับไปได้อย่างมีสติที่แจ่มใสมากขึ้น หวังว่า ห้า ขั้นตอนที่นัดให้ไปในวันนี้จะช่วยให้คุณค้นพบเครื่องมือที่จะสามารถติดตัวคุณไปได้ทุกที่แล้วก็ใช้งานไปได้ตลอดชีวิตนะคะ และนี่ก็คือพลังของการยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็อย่างที่คุณแม่ของพี่สะใภ้นัดว่าไว้นั่นแหละค่ะ พอยอมรับแล้วอะไรๆก็ง่ายขึ้น